เดี๋ยวเราจะไปชม ไม่เห็นชัด ไม่ถ่ายตอนขึ้นไป หมู่บ้านกลางหุบเขา ตำบลผาแดงเหรอ น่าจะหนาวทั้งปีนะที่นี่ เส้นทางในประเทศไทยเนี่ย
ใครจะไปจำได้
นี่มีเจ้าถิ่นอยู่ ใส่เสื้อหนาวกันทุกคนเลย <laughs> อากาศมันหนาวเนาะ
ของเขายาวเลย
อันนี้ลงครับลง ลงก็ชันขึ้นก็ชัน มาถึงแล้วอำเภอเชียงดาว อันนี้คืออะไรอ่ะ
ทะเลสาบ
โอ้
เขื่อนหรือเปล่า น่าจะเป็นเขื่อนอะไรสักอย่าง เขาต้องทำให้เป็นเขื่อนเพราะว่า มันเคยมีต้นไม้ งอกอยู่เพราะถ้าเป็นทะเลสาบมาตั้งนานแล้วก็คงจะต้องมีอะไรมีกินข้าวด้วยนะ
มีนักท่องเที่ยวด้วยอ่ะ
มีชิวๆด้วยนะลานกางเต็นท์ลานแพมี
อืม
ใครที่ชอบตกปลาก็ มาที่นี่เฮ้ยเราหลงทางเนี่ยทำไมมันมีแพเหมือนกาญจนบุรีเลย
เออ
ไม่ใช่เมืองกาญเนี่ยไอ้นี่ ไม่ใช่เชียงดาวเนี่ย กาญจนบุรีวะเนี่ยฮะ
เออ
ดูสิดูดิดูไปดีดิ ขับออกกาญจนบุรีแล้วมั้ง ตกใจ
เชียงดาว ลงเขาได้ไม่นาน ก็ขึ้นเขากันต่อ จุดหมายของเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อย่างตอนนี้ก็เหมือนกัน เปลี่ยนแผนใหม่ เราจะไป ดอยหลวง
ครับ
เชียงดาวกัน
จะไปกางเต็นท์ อะไรนะ
ม่อนวิวค่ะ
ม่อนวิวใช่ไหม
ค่ะ
กี่คนครับ
3ค่ะ
สามคนมีเด็กไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มีนะจะเสียค่าธรรมเนียมเข้าคนละ30
ค่ะ
บาทแล้วก็ รถ60 บาทครับ
60 บาท3
โอเค
3 3 9
90กับ140 เออ150โอเค ค่ะ อ๋อ ตรงนี้เป็นจุด ค่าธรรมเนียมค่ะ จ่ายค่าธรรมเนียม
200
จ่ายค่าธรรมเนียมกันก่อนก่อนขึ้น เส้นทางบางจุดก็จะเป็นประมาณนี้ ดิน เป็นดินประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าฝนตกก็คงจะลื่นนั่นแหละ เนาะ เอ้ย อ่ะ เขาไม่หลบแล้วเราจะไปยังไง
ยังไงดี
พ่อชิดซ้ายไปอีกป่ะ
ชิดซ้ายได้ไหม ได้ไหม
เดี๋ยวนะ ชิด มันลื่นอ่ะ สรุปแล้วทางปูนอ่ะมาแค่นิดเดียวเองค่ะ เนี่ยระยะทางที่ขึ้นมาทางปูนก็ประมาณไม่ถึง2 โลอ่ะ สวัสดีเจ้าถิ่น อุ้ยจะตกไหมนะลูก ฮะ มันลึกขนาดนั้น ดูดิวัยรุ่นดูดิดู ยืนแบบชิดขอบมากเลยอ่ะ เขาน่าจะรู้เนาะ อะไรเอ่ย เป็นคาเฟ่เล็กๆอุ้ยอะไรอ่ะอ่านว่าอะไร สุกุ้ยจีนคาเฟ่แล้วก็มีเจ้าถิ่น ถิ่นจ๊ะเอ๋ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ จุดนี้จะเป็นของลุงเจริญ ทางขึ้นก็จะ วิบากหน่อยนะคะถ้าฝนตกนี่คือไม่ได้โอ้โหดูดิหัวรถเชิดเลย <laughs> อ้วน นี่กระต๊อบลุงเจริญ
แล้วไหนอ่ะนี่อ๋อนี่
<laughs>
มีคนหลายคนดีเราเอาคนหลายคนไหมหรือว่ายังไงดี
แต่มันก็แน่นๆอยู่นะพ่อ
ฮะ
วิวมันไม่ค่อยมีละ
เหรอเต็มหมดแล้วเหรอ
ฮะ
เต็มหมดแล้วนี่
ใช่ อุ๊ย ตรงนี้ โอ้ สวัสดีค่ะ ตรงนี้ก็ได้นะ
ใช่ คนนี้คนดัง
เจ้าของใช่ไหมลุงเจริญใช่ไหม คนดังนะเนี่ย
อ๋อตรงนี้ได้ใช่ไหม
คนดังของอะไรนะสันป่าเกี๊ยะ อากาศเย็นนะคะเนี่ย นี่ต้องดึกๆต้องหนาวกว่านี้แน่เลย
เอาเรา
อันนี้คือดอยหลวงใช่ไหมคะลุง
จอดรถได้ไหมอ่ะ
ได้มาเจอของจริงแล้ว
เออ กูให้ตังค์มันไว้แล้ว
เฮียอย่าพูดถึง
เกาะเฮโลเหรอ เกาะเฮโล
อย่าแซวอย่าแซว
เกาะเฮโลโหดกว่านี้เหรอ
นี่
เดี๋ยวพี่ส่งลงไปให้
คืนนี้สั่งหมูกระทะมา
เดี๋ยวจะลื่นนะ
อยากได้อารมณ์
ของให้พี่เลยนะครับ
กระทะ
นี่ครับนี่เป็นเส้นผักนะครับ
เตาถ่านย่างฟินๆ
แล้วก็นี่จะเป็นเส้นหมู
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพราะว่า
แบบเลย
ลูกเราไม่ต้องลงไปก็ได้
นี่คุณนางอยากกิน
นี่ครับ มันจะเป็นกระทะเตาน้ำซุปแล้วก็ถ้วยช้อนนะครับ
อ่า อ่า
อันนี้เป็นถามเพิ่มครับ
สั่งเพิ่ม
ตอนนี้ สี่ทุ่มสิบนาที กับบรรยากาศหนาวๆยังไม่อยากลุกออกจากกองไฟเลยกินหมูกระทะเสร็จไปละ บรรยากาศ เงียบ อรุณสวัสดิ์ เช้านี้ค่ะ ดอยหลวงเชียงดาว ฟ้ายังไม่เปิด
พี่เวฟ เนี่ย
6 โมงกว่าๆอากาศหนาวมากเมื่อคืน
เดี๋ยวก็อยู่ตรง ซ้ายมือ
14 องศา เดี๋ยวมารอดูดวงอาทิตย์ขึ้นกัน ตรงนั้นเหมือนจะมีทะเลหมอกอยู่ ก่อไฟ เพิ่มความอบอุ่นกัน เช้านี้กินเกี๊ยวน้ำกัน จัดเต็ม วันนี้ไม่รีบ กินมื้อเช้าแบบจุกๆก่อน ทะเลหมอกมาเต็มเลย
ที่ไทยกับ
จุกๆเลยวันนี้
เห็นไหมมันเป็นเกิดจริงอย่างปากเห็นไหม ชุบไข่ไหม
ด้านโน้นทำอะไรกันคะ
ขนมปังชุบไข่เหรอ
ขนมปังปิ้งเหรอ
น่าจะขนมปังชุบไข่
นี่ไข่นี่ไข่ไหม
นี่ไข่มีอยู่ฟองนึง
โอ้โห
ทางโน้นทำเมนูรองท้องใช่ไหม
มี ถ้วยใหญ่ไหม
ใช่
ทางนี้ทำเมนูแบบ
เดี๋ยว ไม่ถ้วยใหญ่ไหม
หนักๆ ห่อเกี๊ยวกัน
นี่เหรอ
จะห่อแบบไหนก็ได้แล้วแต่เรา อันนั้นกี่แผ่นอะ
ต้องพับครึ่ง
ซ้อนกันหรือเปล่า
แผ่นเดียว
ก็จับจีบให้มันหน่อยก็ได้
ความน่ากินเป็นศูนย์
ลองชุบน้ำดูลูก
ได้ นี่นะ แล้วก็จับจีบอย่างนี้ ทำไงวะ คือ หนูได้ให้แม่ไหมดีกว่าไหม
ประมาณนี้
จริงพับครึ่งก็ดีอยู่แล้วนะ
นั่นแหละรวบๆไป
โอ้
ยังไงก็ได้
ดีอายเขา
<laughs> ไม่อาย
อายมาก
อายทำไม ยังไงก็กินได้
ไม่จับจีบนะ พอดีไม่ใช่นางรำ
เราไม่มีจานใหญ่ใช่ไหม
นะ จานใหญ่เหรอ
ไม่เป็นไร
นี่
อย่างนี้ดีกว่านะ ง่ายดี
เคยมีของกินยัง หมายถึงว่า
อาหารเช้ารองท้องก่อนเกี๊ยวน้ำจะสุก เหนียว อากาศมันเย็น
หลายวันแล้ว
เกี๊ยวน้ำของเรา ใกล้ละ ถึงหน้าตาเกี๊ยวเราจะไม่สวย
แต่
แต่รสชาติเราก็
เราก็ไม่สวย
ไม่อร่อยด้วยนะ
ไม่อร่อยเหมือนกัน
ถึงมันจะไม่สวยแต่มันก็ไม่อร่อยนะ
เดี๋ยวเรามีผักด้วย อีกเมนูหนึ่ง ของแม่ แกงเผ็ดหมู หอมทั้งดอย ไปเก็บของเสร็จแล้ว เดินทางกันต่อ เดี๋ยวเราจะไปชม ข้างบนนะคะดอยสันป่าเกี๊ยะที่เป็นจุด เกษตร ทางขึ้นก็บอกว่าลำบากอยู่แต่ก็ลองดูถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะไหวอยู่ เดี๋ยวรีวิวเส้นทางให้ดูค่ะนี่ เมฆมาปิดซะแล้ว เมื่อเช้าเห็นชัดเต็มๆเลย ลงจากไร่ลุงเจริญแล้วเดี๋ยวเราจะไปชมวิวถ่ายรูปกันที่ม่อนวิว จริงๆเมื่อวานตั้งใจว่าจะไปกลางที่ม่อนวิว แต่มาถึงลุงไอ้ตรงลุงเจริญก่อนติดใจกลางลุงเจริญเลย <laughs> ม่อนวิวยังไม่ได้ถึงเลยม่อนวิว เดี๋ยววันนี้
นี่ก็ลานนี่ก็ลานนะเนี่ย
เดี๋ยวกำลังนั่นนะคะม่อนวิว เดี๋ยวลองไป ชมดูว่าจะสวยเหมือนที่ เพื่อนๆรีวิวมาหลายๆคนอ้าวไอ้ตัวเล็ก
อืม
เหนื่อย
อืม
พักก่อน
ขาเพลงเลย
นี่ โอ้ก็ปลูกดอกไม้สวยเนาะม่อนวิว ถึงแล้วม่อนวิวสันป่าเกี๊ยะ เขาขึ้นทางไหนเนี่ยขวามือเนี่ยพ่อ เขามีกาแฟขายไหมอุดหนุนเขาหน่อย ลานกางเต็นท์ม่อนวิว ก็ประมาณนี้ค่ะ แต่ชอบอย่างหนึ่งคือเขาปลูกดอกไม้ ดอกไม้เขาสวยที่นี่แล้วก็เนี่ยจะเป็นที่พัก ข้างล่าง ก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นเหมือนบ้านกระโจมนะ แล้วก็รอบๆเขาก็จะ ปลูกดอกไม้ไว้เยอะเลยค่ะ ก็จะมีความแบบ สีสันกว่าลุงเจริญนิดนึง แต่ว่า ลุงเจริญก็โอเคนะ ลุงเจริญอ่ะ ได้ความแบบ ความยังเป็นความเป็นธรรมชาติ เยอะอยู่ แล้วก็จะสูงกว่า จะอยู่สูงขึ้นไปกว่าม่อนวิว นู่นนะคะ ลุงเจริญจะอยู่ตรงนู้น ตรงโน้น แต่ดอกไม้สวยมาก นี่แหละ เดี๋ยวเราไปชม อะไรนะ สถานีวิจัยเกษตรที่สูงสันป่าเกี๊ยะ เดี๋ยวไปชมวิวกันก่อนตรงนู้น
1 กิโลกว่า
อีกกิโลกว่าๆแต่เขาบอกว่าทางเนี่ย วิบากน่าดู ก็ลองดูค่ะ ถ้าฝนไม่ตก เดี๋ยวถ้าเป็นยังไงก็ค่อยถอยหลังซะ <laughs> คุณลุงพูดเมื่อวาน แต่นี่ถ้าฝนตกเนี่ย ก็ไม่ได้เหมือนกันนะ ได้ไหมพ่อ
ไป
<laughs> ตอนนี้ยังสบายอยู่
เขาบอกรถเก๋งยังไปได้เขาบอก
เหรอ
อืม
โอ้โห รถเก๋งไม่แนะนำเนาะ แต่ถ้าค่อยๆขึ้นน่ะ ก็โอเคนะ ถ้าฝนไม่ตกอ่ะ รถเก๋งโหลดเตี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่น่าจะไหวนะ แต่ถ้ารถยกสูง รถอย่างรถกระบะหรือรถ SUV อะไรอย่างเงี้ย โอเคอยู่ แต่ต้องค่อยๆไป นี่ <laughs> จุดขรุขระไม่ใช่จุดชมวิว นี่ จะ เป็นรากของต้นสนที่มันโผล่ขึ้นมาค่ะ โอ้โห พ่อ เราชิดซ้ายหน่อยดิ เออ อุ้ยอุ้ย <laughs> ขออภัยในความมือสั่น เลี้ยวผิดครับผม ไปเลย เลี้ยวผิด <laughs> ถอยรถ จริงๆมันต้องตรงไปค่ะ เมื่อกี้เราขึ้นไปโน่นมันคนละทางกัน อันนี้คือรากของสน ดูนะ ต้นใหญ่มาก สถานีวิจัยเกษตร ที่สูงสันป่าเกี๊ยะ คณะเกษตรศาสตร์ ม.เชียงใหม่ อันนี้เป็นจุดกางเต็นท์ของสถานีเกษตร เราไม่ได้ขึ้นมาเมื่อวานเราตั้งใจไปของเอกชน เพราะว่าคิดว่าที่นี่เขาไม่น่าจะให้ก่อไฟ หรือดื่มแอลกอฮอล์อะไรเงี้ย <laughs> แต่ทีนี้ก็ไม่ได้ขึ้นมาตรงนี้
ได้ได้
แต่ที่นี่สวยเนาะ
ได้ มีดอยหลวงอยู่ตรงนี้
ไหนดอยหลวง นี่ก็ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเราขึ้นมาเราก็ไม่ได้กางเต็นท์หลังคา ติดวิวเนาะ มันต้องกางเต็นท์แบบเต็นท์พื้นนะคะ เนี่ยต้องถึงจะได้สัมผัสวิวสวยมันก็ต้องเดินมาอย่างเงี้ย
แต่ที่กางเต็นท์ไม่ต้องกลัวนะ มีเยอะ
ที่กางเต็นท์เยอะ
กางได้หมดเลย ที่กางเต็นท์เยอะมาก
เนี่ย
ไม่ต้องกลัวว่ามาแล้วจะไม่เจอไม่มีที่มาเลย คิดว่า 400-500 คนสบาย สบายเลย
แต่มันไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่เนาะคือ
แต่มันไม่
ใช่เนี่ย พื้นมันไม่ค่อยเรียบ ถ้าจุดกลางก็จะเป็นเนี่ยที่เขาทำเป็นปรับพื้นที่ไว้ก็จะประมาณนี้ อันนี้น่าจะเป็นบ้านพักของสถานีเกษตร น่าจะเป็นเต็นท์ที่สำหรับคนเช่าเนาะพ่อเนาะ อย่างนี้เนาะ
แล้วก็กลางแม่น้ำ
อืม อืม
รู้แล้วว่าทำไมเขาไม่ค่อยให้ดื่มแอลกอฮอล์
อืม
คือแบบ
เดี๋ยวมันจะ <laughs>
ถ้าเผลอก็คือลงไปโน่นไงก็ไปติดกิ่งไม้ไงเขาแบบป้องกันไว้ก่อนไง
แหมขนาดนั้นเชียว
นะคือที่มันจะชันใช่ไหมที่มันจะชันแต่เขาก็จะทำสำหรับไว้สำหรับกางเต็นท์เล็กๆอะไรเงี้ย
ขออภัย น่ะ
ได้ได้สบาย
เต็นท์เล็กๆเต็นท์สองคนนอนอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ค่ะ อากาศดี ตรงนี้ได้ความเป็นธรรมชาติ มากกว่าลานของเอกชน ที่เรากางเมื่อคืน แต่พื้นที่สวยมาก แวะกินกาแฟกันก่อนค่ะ เป็นคาเฟ่อยู่กลางป่าเลยอ่ะ มันเป็นคาเฟ่ริมลำธารประมาณนี้ บรรยากาศดีเชียวทุกคน ไปเดี๋ยวเราลงไปดูว่า เขามีเมนูอะไรบ้าง ชื่ออะไรเนี่ย ตุกอุ้ยจีนคาเฟ่ มีชา มีกาแฟ เมนูอะไรบ้าง ดีไซน์เก๋ไก๋เนาะ วันนี้วันเสาร์ก็จะมี นักท่องเที่ยวเยอะอยู่ อากาศดีดี
สัญญาณไม่มี
ร้าน
มีเงินไหมมีเงินสดไหม มีเงินสดไหม
มี
เยี่ยม
อยู่ที่รถไง
<laughs>
แต่ต้องเดินกลับไปเอาที่รถนะ
ไหน
Na na na. Everything feels light with you. La la la. Guess my heart just knew. Na na na. Every smile begins with you. La la la. Guess you really changed my view. Met you on a Tuesday lane. Coffee cup, a scribbled name. Didn't think you'd stay that long, but somehow we just belong. You don't talk with fancy lines, still you echo in my mind. Little jokes and sideways glance. Now I'm lost in this sweet chance. You don't even try at all, but I feel 10 feet tall. It's all about you and the way you smile. You don't even know, but you drive me wild. Every time you look my way, feels like color in a world of gray. You don't ask much, that's your style, but oh, you make it all worthwhile. Walks that don't lead anywhere, still I'm happy you are there. Counting clouds or counting shoes, I could spend my days with you.
ก็
Even when you just stay still, my whole world begins to fill.
Like a page with something new, like a dream I never knew. You don't change the world, it's true, but you changed my point of view. It's all about you when the sky turns pale. Even silence tells a tale. When you're near, the time feels right. Even wrong turns glow at night. You don't notice, but it's true. Every sweet thing leads to you. No scripts, no glitter, just your voice. But with you, I made my choice. Every laugh you didn't plan still becomes my favorite jam. Na na na. Everything feels light with you.